เลขสิบแปดสิบสี่สี่สิบเอ็ด
ว่าอยู่ไหนมันจางค่ะปู
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับปูหาแปดนะครับมาตามแนวทาง
นี่นี่ครับปู
ปูเราสิจับลอตเตอรี่ให้นะครับ
ครับ มารับชมน้ำกันครับโอ้ลอตเตอรี่ครับปู
อืม
โอ้
ค่ะ
มีชุดที่ปูลอตเตอรี่ที่ปูเรียกไปบ่ปู
แม่น
โอ้ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
ครับโอ้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับโอ
โอ้
คือตอนนั้นล่ะ
้นี่ครับ มีหนึ่งสี่
มันที่ยังบ่
หนึ่งสี่หนึ่งแปดครับปูเนาะ
อืม
ครับโอ้ตอนหนึ่งแปดนี่หลายที่ปู
หลายอะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหลายแปดหนึ่งหลาย
แปดหนึ่งหลายครับ
หนึ่งเก้าว่าได้บ่ปู
มันบ่มีแม่หอยมันหมดแล้วที่นี่
อืม อืม
มันเบิด
ก็สิหาบ่เงิน
ครับปู
ค่ะปู
สิบแปดมันเอาหมดแล้วคันมี
เอาหมดโอ้บ่มีละปู
สิบแปดเก้าสิบเอ็ดมื้อสิบเก้ามื้อ
ครับเหลือแต่สิบ สิบหกสิบเจ็ด
เนี่ยตัวกลับปู
ครับ
แปดหนึ่ง
เอา
ใส่
นั่นดินั่นดิแปดหนึ่ง
โหแปดนึงยังเหลืออยู่เลยค่ะปู
แปดหนึ่งเลยดิปู
เอาวะ
ชุดสองใบ
เอาไว้เตะ
ครับ
ครับ
ค่ะปู
เอามาเอามา
ศูนย์แปดหนึ่ง
อืมมา
มีเงินอยู่สองร้อยพอดีดึงมาสองสองสอง
ค่ะ
ครับโอ้
สองร้อยเอามา
โอ
ได้เข้ามาใส่
้
มาใช้กันเออ
กันพอดี ครับ
มาร่วมกัน
หนึ่งแปด
แปดหนึ่งเนาะปูเนาะครับ อืม
นี่พอดีเลยนะ
มีแค่สองชุดแค่นี้บ่ค่ะ ปูมีแต่แปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่บ่ค่ะ
นี่เท่านั้นนะเออ
หนึ่งสี่นี่บ่ค่ะ
นั่น
โอ้
มันบ่มีสิเอาสิบแปดสิบเก้าก็บ่มีแล้วหมดแล้ว
ครับปูอืม
ค่ะ
ว่ามันสิบ่ดังมันก็ดังนำก้นกันมารวยๆ
ครับ
ค่ะปู
แล้วเด็กก็ได้
ฟันสามตัวน้ำบปูมาเนี่ย
มีมี
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
วันนี้ปูจะฟันให้สามตัวน้ำนะปูเนาะ
อืม
หลักหลักจะกัดอ่า ตัวเน้นให้มันบ
บ่มาบน
กับการ
ค่ะ
เอ้ยบ่มาล่างเอาเอา
นมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ครับ
เอาเจริญพรเจริญพรเอาสิมาเอา
สาธุค่ะ
กราบนมัสการ
ไล่
นี่แหละครับ
ครับ
เลาะโค้งสุดท้ายติเลาะ
แมน
ค่ะปู
เลาะเอาเลาะเลาะไปนะเออเลาะไปซะกันนะเลาะนี่ไปกัน
ปู จะไม่ปูฟันเน้น ฟันฟันเน้นอ่าฟันเน้นครับปูเอาปูสิบแปดนี่มาแข้งบ่ปู
เอาเน้นกันนะเอาเน้นไปกันอืม นี่แหล้วมันมาเฮ็ดรอบหลังนี่มันได้18นี่ 18 กับ
ครับปูโอ้
18กับ19กับ
สิบ
กับ
ครับปู
18 19 29นี่ล่ะ
ครับเอาให้ปูฟันเน้นให้นะปูเนาะแล้วก็ชุดสามตัวปู
สามตัวมีสองหางหนึงนี่
อ่า ครับปู
สามตัวบ่หลายเดิ
ครับ
ค่ะ
เอาเน้นๆนะปูเด้อ
เอานี่
ครับ
ให้ว่า เดี๋ยวนี้ละมันจังได้ก็สร้างฟันหนึ่งอย่างเดียว
ครับ ครับ
หนึ่งนี่
หนึ่งมาแห้งบ่ปู
มาแห้งมีแต่ได้เอาให้
หนึ่งมาแห้งมาแรง
เขาขายแต่ได้เอารับซื้อเขาขายซื้อจะได้ซื้อเลย
ครับปู ครับผม
บ่ต้องอั้น
ครับ
เจ้ามือสิบแปดอย่าอั้น
บอกเจ้ามือเล่นมาปู
อืมอย่าอั้นเด้อสิบแปดสิบหกเนาะสิบหกกรกฎาคม
ครับ
อ่าลอตเตอรี่พายมาแว่มาโลดสิบแปด
ค่ะ สร้างบอกให้ลอตเตอรี่มาพร้อมเนาะค่ะ ปู
แม่น
พายมาให้ปูเลยเด้อผู้ใดมีลอตเตอรี่
มันบ่มีแล้วล่ะ
ค่ะ
ตอนใดเขามาก็หมดแล้ว 16 กรกฎา
ครับปู
คม65
มีหนึ่งแปดป่ะครับ
บ่มีมีบ่มีขึ้นก็ได้
หนึ่งแปดเอามาให้ปูเลยครับ
บ่มีหรอก
ปูเอาไปแล้ว
เลขมันเป็นยังเป็นบนรางอยู่เด้อบ่ทันรวมเด้อ ครับ
ครับปู
ค่ะค่ะปู
รางบ่ทัน
เอาเอาเน้นๆปู
เน้นมาแล้ว
เอาบ่ได้บ่ได้คัดแยกบ่ปูบนล่าง
คัดแยกของไผของมันอยู่หนึ่งแปดหาให้ได้เด้อลอตเตอรี่ไว้ FC ไว้เด็กกลุ่ม
ครับปู
ค่ะปู
หนึ่งห้า
หนึ่งแปดหนึ่งห้าโอ้ มาตัวเด่นวิ่งเลยนะปูเนาะ
แม่น
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง
ครับปู
สองหนึ่งตัวกลม
โอ้
ผมเน้นเลย
กลมให้ตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่นอันนี้ตัวร่องซื่อ
โอ้ตัวร่อง ครับ เด่นร่องสิบห้า
ค่ะ
ๆเออร่องสิบห้า
ครับ
นี่กลุ่มบน
ครับปูสามตัวว่าให้น้ำมาปูคุมบน
ค่ะ
ตามตัวตั้งเอามาตั้งเอาไปประมาณนั้นจะเอาได้เรื่องผู้ใจให้กันนี่กลุ่มลางเด็กเกี้ยงหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้า
ครับปู ครับ ชุดล่างเนาะปูเนาะ
ชุดล่างชุดนี้
เลขเคียงมีหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าครับ
นี่วิ่งบางหนึ่งนั่นถ้ามันมีบ่มีเนาะลอตเตอรี่บ่ได้เบิ่ง
ครับ
นี่ละสองเก้านี่ตัวหนึ่ง
ครับสองเก้าวิ่งสองกับเก้าล่าง
มีสองกับเก้าล่าง
ครับปู
หนึ่งลืมเบิ่งนำเขา
ครับ
จับคู่ตัวนั้นต้องมาเอาสุดท้ายอีกเด้อ
ค่ะ
ครับผม สิตัดให้มันจ่อๆมือตัวนี้มันตัดบ่ทันได้อยู่
บ่เน้นมาปูล่างนี่
เน้นอยู่
อ่าวงให้จักคูไปเลยปู
เออสิบ่งให้อยู่
ครับผม
สอง เก้า
ครับ
แต่ว่าบนนี่ฟันให้แล้วแมันบ่ค่ะ หรือว่าจะต้องมี
ฟันแล้ว มีตัวนี้ตัวนี้มีมีกสิฟันอยู่รอบสุดท้ายสู่ดอนนี้ล่ะ
โค้งสุดท้ายอีกค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปดแปดเก้าบริเวณก็สิกัดตะกันงองแงงงองแงงก็ได้แมวหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอืม
ครับ
บ้านนี้ก็
เจ็ดหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดแปดเก้าหนึ่งเก้าเนาะปูเนาะ
ใช่แม่น
ครับ
นี่ตัวผมเด้อนี่เด้อ
ครับปู
ค่ะ
อืมผมให้นี่ตัวตัวร่องเด้อนี่เด้อ
ครับปู
ร่องให้สองตัว
อ่าครับ
อืม ครับ
กันให้ตัวหนึ่ง
โอ้ ครับ คือตัวเน้นเนี่ยเน้นตัววิ่งเลยนะปูเนาะ
เน้นตัววิ่งเลย
สองเก้านี่สองเก้าตรงๆวง
เออ อืมมอง
วงบนล่างตัวเดียว
มอง เฮาเน้นไปทางล่างตรงนี้เน้นทางบน
ครับ อืม ครับ
ยังอีกสองสามมือจังสิมีตัวตัดอีกอยู่
ครับปู แต่ว่าฐานนี่คือฟันนี่ปูฟันให้เลยนะปูเนาะ
อืมฟันแล้วเลยฟันแล้วสองตัวนี่อืมแต่ว่า
บนนี่สิบแปด อ่า ล่างสองเก้า
บัดนี้สิตัดลงมาเหลือเท่าใดนั่นน่ะบัด
อ๋อจะตัดหน่อยครู
เออสิตัดหน่อยกูสิ
ครับ
เฮาสิบ่ตัดเลยก็ก็จังเบิ่งอีกเทื่อหนึงหั่นน่ะเออ
อ่า จังเบอร์อีกเทียหนึ่งเนาะปูเนาะหรืออาจจะชุดนี้แหละที่ปูเน้นให้ครับผม
เออมันสุดเลยก็บ่จักบัดนี้ก็เลขสามตัว
ครับ สามตัวปูสามตัวไต่ลงมากระไดปูอ่าครับ
อืมไปลงเนาะ
มันจังบดชิดกันเกินไปปู
เจ็ดหนึ่งแปด
โอ้ครับ ตัวที่ปูเน้นเลยครับผม
หนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
สี่หนึ่งห้า
หนึ่ง ห้าโอ้ตัวเด่นล่อง
มีตัวร่องเดินนี่แหละมีตัวเด่นนี่
ครับปู
มันมันตัดว่าท่านใดอยู่กลุ่มหนึ่งเดินนี่
ครับปู
ห้าแปด
ครับ
อะ
ครับปูก็ถือว่าเป็นชุดชุดเน้นเนาะปูเนาะ
จุดเน้นแล้ว
ครับ
ครับนี่แหละครับ แนวทางของปูห้าแปดนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม65ครับ ปูเน้นให้แล้วนะครับ วิ่งบน ปูให้ไปที่หนึ่งกับแปดนะครับ ปูวงกลมไปที่หนึ่งแปดครับหนึ่งห้าหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับล่างนะครับ ปู
เป็นแมวแมวมู
วิ่งล่างนะครับสองกับเก้านะครับ ปูจับคู่ไปที่เจ็ดหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดแปดเก้า หนึ่งเก้านะครับ ปูวงกลมไปที่สองเก้าครับ
กับไปในเพชร
ล่องเป็นแปดเก้านะครับอืม ตัวกันเป็นหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าตัวกันของปูนะครับสามตัวปูจับไปที่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ
เอาว่าเอาว่า
เจ็ดหนึ่งแปดนี่ตัวเน้นนะครับ ตัวรองนี่คือ
เดี๋ยว
สี่หนึ่งห้าครับนั่นแหละครับ แนวทาง
นั่นแหละครับผมแนวทางของปูหาแปดนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม65 สวัสดีครับผม